บทที่แปด งานแถลงข่าวดำเนินไปตามกำหนดการ หลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็มีช่างมาแต่งหน้าให้กู้เซียง ระหว่างนั้นเธอนั่งอ่านกำหนดการไปด้วย เพื่อให้รู้ลำดับก่อนหลัง แต่ไม่ได้จดจ่ออะไรมาก เพราะมัวแต่นึกถึงเรื่องของจ่านหยาง ชาติที่แล้วกู้เซียงมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องในเวยป๋อ จนไม่ได้ให้ความสนใจอีกฝ่าย รู้แต่ว่าเขามาเมืองจี แต่ไม่รู้ว่ามาร่วมงานแถลงข่าวหรือเปล่า เพราะถ้ามีจ่านหยานมาร่วมงานด้วย ผู้คนอาจไม่ใส่ใจเรื่องที่เสื้อผ้าเธอหลุดกลางงานก็เป็นได้ หากจะบอกว่าการกลับชาติมาเกิดของเธอทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงมากมาย เช่นนี้การแก้ไขอดีตเรื่องกระดุมเสื้อก็อาจทำให้แผนงานของจ่านหยานเปลี่ยนแปลงไปด้วย เว้นแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ในงาน เพราะซุปตาร์คนนี้ค่อนข้างเก็บตัว กู้เซียงคิดเรื่องนี้จนใจลอย เธอรู้จักจ่านหยานผ่านคำบอกเล่าของเหลียงจี้เป็นครั้งคราวเท่านั้น ที่เหลือคือข่าวซุบซิบดาราทั่วไป ซึ่งแฟนคลับของจ่านหยานได้รับการยกย่องว่ามีมารยาทมากที่สุด พฤติกรรมของแฟนคลับมักจะสะท้อนความเป็นตัวตนของไอดอล เห็นได้จากการที่จ่านหยานเป็นคนมีสัมมาคารวะ รู้กาลเทศะและไม่เคยมีข่าวเสียๆหายๆเลย พอรู้ว่าเขาไร้มลทิน เธอก็เบาใจลงมาก ต่อให้ธาตุแท้จะไม่เป็นอย่างที่คิด เธอก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนเลว เหวินจิ้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นแกว่งตรงหน้ากู้เซียง เซียงเซียง หืม กู้เซียงดึงสติกลับมาอย่างรวดเร็ว อีกเดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้ว ห้ามตื่นเต้นเด็ดขาดนะ เหวินจิ้งกำชับ ดาราหน้าใหม่ล้วนถูกเทรนเป็นอย่างดี แต่เมื่อต้องเผชิญกับผู้จัดชื่อดัง อาจตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูก เผลอแสดงจุดด้อยออกมา ทำให้เสียโอกาสดีๆในการทำงานไป เหวินจิ้งกลัวว่ากู้เซียงจะตื่นเวที เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสื่อหลากหลายสำนัก เหมือนอย่างที่ดาราหน้าใหม่คนอื่นๆเป็น นอกจากงานโฆษณาเครื่องดื่มแล้ว กู้เซียงก็มีแค่บทตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องเหมยจวงที่ไม่นับว่าเป็นการสะสมประสบการณ์ แต่เป็นการสะสมความโกรธมากกว่า ได้สิ เธอตอบอย่างมั่นใจ เหวินจิ้งหรี่ตามองกู้เซียงด้วยความสงสัย เพราะสองสามวันมานี้เธอดูใจเย็นผิดปกติ ที่ผ่านมากู้เซียงชอบทำตัวไร้เหตุผล เวลาไม่พอใจก็จะเปลี่ยนจากหญิงสาวผู้อ่อนโยนไปเป็นแม่ค้าปากตลาดในชั่วพริบตา ผิวของกู้เซียงหลังลงรองพื้นขาวเนียนเปล่งประกายเหมือนไข่ถูกปอกเปลือก เสริมใบหน้าที่อ่อนเยาว์อยู่แล้วให้ยิ่งสวยสะพรั่ง ดวงตาสุกใส ริมฝีปากสีชมพูระเรื่องเป็นกระจับ ผมดำขับเป็นเงา เดิมกู้เซียงเป็นคนสวยอยู่แล้วแต่ยังขาดความมีชีวิตชีวาและความอ่อนโยน ซึ่งนิสัยในตอนนี้เริ่มกลมกลืนกับหน้าตาของเธอแล้ว ยิ่งมีบุคลิกสุขุมนุ่มลึกน่าค้นหาประกอบด้วยก็ยิ่งน่าจับตามอง เหวินจิ้ง กู้เซียงเรียกเสียงเบา เหวินจิ้งสะดุ้งเล็กน้อย หลังนิ่งมองอีกฝ่ายจนจมดิ่งในห้วงความคิด ไม่มีใครรู้ว่ากู้เซียงไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว การเติบโตของคนหนึ่งคนมักโหดเหี้ยมร้ายเสมอ อาจต้องแลกมาด้วยเวลาและน้ำตา เมื่อจิตใจเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตวัยสาวก็ล่วงเลยจนไม่อาจหวนคืน ถ้าชีวิตวัยสาวเป็นเหมือนค่าเล่าเรียน การเติบโตก็เป็นเหมือนคะแนนสอบ กู้เซียงในตอนนี้คือคนที่มีคะแนนแต่ยังไม่ได้จ่ายค่าเล่าเรียน ช่างคุ้มค่าเหลือเกิน วงการบันเทิงไม่ต่างจากโรงเรียนดัดสันดาน การที่คนโมโหร้ายอย่างเธอสามารถอยู่ได้นานหลายปี ย่อมต้องมีดีมากกว่าหน้าตา ในเมื่อมีความสามารถด้านการแสดงอยู่แล้ว เธอจึงตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัยแย่ๆของตัวเองในครั้งนี้ให้ได้ ชาติที่แล้วหลังแต่งงานกับเหลียงจี้ กู้เซียงก็เปลี่ยนจากหญิงสาวแสนสวยไปเป็นแม่บ้านที่ทั้งแก่และโทรม หากกลับมาผงาดในวงการได้อีกครั้งคงเป็นเรื่องที่ท้าทายน่าดู ด้วยเหตุนี้หญิงวัยกลางคนที่เบื่อโลกในร่างของนักแสดงสาวสวยจึงพยายามทำให้ทุกคนมองว่าเธอเป็นคนสุขุม อ่อนโยน เลอค่าฉายแววความเป็นซูเปอร์สตาร์ในร่างของศิลปินหน้าใหม่วัยละอ่อน จนเป็นที่จับตามองของคนทั่วไป พี่จ่านของเธอมีงานแถวนี้หรือเปล่า กู้เซียงถามเหวินจิ้ง เนื่องจากจานหยานปรากฏตัวที่เมืองจี ซึ่งเป็นเมืองที่ใช้ถ่ายหนังมากที่สุด แถมยังมาโผล่ในงานแถลงข่าวอีก หรือเขาจะอยากมีส่วนร่วมในซีรีส์เน็ตไอดอลที่ชื่อว่าหล่อร้ายไม่ธรรมดา ไม่มีนะ ไปได้ข่าวมาจากไหนเหรอ พอพูดถึงไอดอล ท่าทีของเหวินจิ้งก็เปลี่ยนจากหญิงสาวบ้างานไปเป็นเด็กสาวบ้าดาราแทน ถ้าเขามีหนังเรื่องใหม่คงเป็นข่าวไปนานแล้ว ไม่เงียบขนาดนี้หรอก เหวินจิ้งขมวดคิ้วถามต่อ ไปได้ข่าวมาจากที่ไหน ก็แค่เดา กู้เซียงเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ ถ้าไม่มีงานแล้วเขามาเมืองจีทำไม คงมาเที่ยวละมั้ง เหวินจิ้งทำหน้าเสียดาย ได้ข่าวว่าแฟนคลับเริ่มออกมาเดินตามท้องเดินหาเขาตามถนนแล้ว ฉันเองก็อยากเจอเขาเหมือนกัน ขอให้ได้เจอสักทีเถอะ เพียง ระหว่างกำลังสนทนา เสียงตะโกนของทีมงานก็ดังขึ้นที่ด้านนอก เตรียมซ้อมบทกันได้แล้ว พอได้ยินเหวินจิ้งก็รีบพากู้เซียงไปที่หลังเวที ซึ่งพิธีกรกำลังซ้อมบทร่วมกับดาราหน้าใหม่อยู่ หลังพิธีกรกล่าวเปิดงาน ดารารับเชิญและดาราหน้าใหม่จะทำกิจกรรมร่วมกันบนเวทีเพื่อสร้างสีสัน นับเป็นโอกาสอันดีที่บริษัทหัวเซินจะได้เปิดตัวเด็กในสังกัดที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ชาติที่แล้วกู้เซียงทำกิจกรรมนี้พังด้วยชุดที่หลุดลุ่ย ส่วนปูหยู่ที่ทำทีเข้ามาดูแลด้วยความห่วงใยก็ได้รับคำชมไปเต็มๆ ปูหยู่ยืนรออยู่ที่หลังเวทีเรียบร้อยแล้ว พอเห็นกู้เซียงเดินมาก็มีสีหน้ากระวนกระวาย ไม่เป็นตัวของตัวเองจนซ้อมบทพูดด้วยกันก็ยังใจลอยและพูดผิดบ่อยครั้ง ไม่สบายหรือเปล่า ผู้จัดการส่วนตัวของปูหยู่ถาม ปูหยู่ไม่ตอบยิ่งเหลือบไปเห็นใบหน้ากึ่งยิ้มกึ่งบึ้งของกู้เซียงก็ยิ่งสะท้านไปทั้งตัว รีบขอไปเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ดารารับเชิญและดาราหน้าใหม่คนอื่นๆจะขึ้นเวที พิธีกรต้องสนทนากับปูหยู่และกู้เซียงเพื่อเข้าสู่วัตถุประสงค์หลักของงานก่อน นั่นคือการเปิดตัวซีรีส์เรื่องหล่อร้ายไม่ธรรมดา ซึ่งนักแสดงนำเป็นแค่ดาราอันดับสองและสามเนื่องจากมีทุนสร้างน้อย พวกคุณเป็นวัยรุ่นด้วยกันทั้งคู่ รู้ไหมคะว่าช่วงนี้มีซีรีส์อะไรออกบ้าง กู้เซียงตอบคำถามงี่เง่านี้ก่อนเป็นคนแรก เรื่องหล่อร้ายไม่ธรรมดาไงคะ ปูหยู่รีบพยักหน้าเห็นด้วย กู้เซียงมีบทพูดเพียงประโยคเดียว ส่วนปูหยู่จะมากกว่าหน่อย แต่สำหรับดาราหน้าใหม่การได้ยืนอยู่บนเวทีก็นับว่าคุ้มค่ามากแล้ว พิธีกรยังคงถามต่อ พวกคุณรู้จักเรื่องนี้ด้วย กำลังรอดูอยู่เหรอ ใช่ไหมคะ คราวนี้ปูอยู่ต้องเป็นคนตอบคำถาม ว่ากำลังรอดูนักแสดงชายหญิงมากความสามารถอยู่ แต่เธอกลับนั่งนิ่งไม่พูดแม้แต่คำเดียว ปูอยู่ยังเป็นเด็กใหม่อาจจะประมาทหรือช็อกไมค์ไปบ้าง ยิ่งเพิ่งจะถูกกู้เซียงจับได้ในห้องแต่งตัว ก็ยิ่งกังวลจนจำบทที่ซ้อมไม่ได้ในหัวจึงมีแต่ความว่างเปล่า ผู้คนที่มาร่วมงานต่างรู้สึกถึงบรรยากาศที่อึดอัด พิธีกรจึงคิดจะกู้สถานการณ์ แต่กู้เซียงก็เป็นคนพูดขึ้นก่อน ต้องรอดูแน่นอนอยู่แล้วค่ะซีรีส์เรื่องนี้ เธอตอบอย่างคล่องแคล่ว พูดทุกคำที่เป็นบทของปูอยู่ออกมาโดยไม่ขาดตกบกพร่อง สื่อทุกสำนักมองออกว่าปูอยู่ลืมบท แต่ได้กู้เซียงมาช่วยกู้สถานการณ์อย่างแนบเนียน ที่น่ายกย่องกว่าคือความกล้าหาญของเธอ ไม่มีดาราหน้าใหม่คนไหนสามารถพูดนอกบทเมื่อต้องเผชิญกับปัญหา แต่เธอกลับทำได้อย่างแยบยล ภายในห้องรับรอง จอโทรทัศน์กำลังฉายภาพบนเวทีงานแถลงข่าว โดยมีชายหนุ่มในชุดลำลองและชุดสูทยืนกอดอกดูอยู่ ขนาดไม่ใช่เวทีใหญ่ยังตื่นเต้นจนลืมบท คนที่สวมชุดสูทพูดขึ้นก่อน พอเห็นอีกฝ่ายนิ่งไปนานจึงหันไปมองแล้วส่งยิ้มเจ้าเล่ห์เมื่อเห็นว่าเพื่อนของตนมองกู้เซียง นายชอบเด็กใหม่คนนี้เหรอ แต่ก็สวยจริงๆนะ ฝีมือการแสดงไม่เลว จ่านหยางตอบเสียงเรียบแล้วดันมือของอีกฝ่ายออกจากบ่า จบตอนค่ะ